นายเบล อายุ สิบเจ็ด ปี มีนิสัยชอบเล่นเกม นายจ้อน อายุ สิบเจ็ด ปี เขามีนิสัยชอบกินแต่ขนมและของที่ไม่มีประโยชน์ นายโป๊ะ อายุ สิบเจ็ด ปี เขามีนิสัยชอบเล่นกีฬาเป็นประจำ นายบูม อายุ สิบเจ็ด ปี เขามีนิสัยชอบเข้าฟิตเนสสม่ำเสมอ ณ โรงเรียนอาเบะวิทยา
นักเรียนวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของการออกกำลังกายกันนะครับ หนึ่ง การออกกำลังกายช่วยทำให้อวัยวะร่างกายแข็งแรง สอง ทำให้ร่างกายสง่างาม สาม ทำให้ร่างกายมีการพัฒนาตามวัย
พักเที่ยง ณ โรงอาหารของโรงเรียน
เฮ้ย เบล จ้อน เอ็งสองคนเป็นไรรึป่าว ในห้องดูไม่ค่อยสนใจเรียนเลย
ไม่เป็นไรมากหรอกเพื่อนเอ้ย เมื่อคืนเล่นเกมหนักไปหน่อยเลยไม่ได้นอน ตอนเรียนเลยแอบหลับนิดนึง เรียนไม่รู้เรื่องเท่าไหร่
เราก็จะกินขนมมากเกินไปหน่อย จนตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาหลายโลเลย แถมตอนนี้เราก็ยังเป็นโรคอ้วนอยู่อีกด้วย
ถ้าเอ็งสองคนยังทำตัวแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ระวังสุขภาพจะแย่เอานะ เบลก็เอาแต่เล่นเกมไม่หลับไม่นอน ส่วนจ้อนก็เอาแต่กินขนมที่ไม่มีประโยชน์ อาจารย์เขาก็บอกอยู่ว่าออกกำลังกายอ่ะมันมีประโยชน์ต่อเรามาก
ณ ช่วงปิดเทอมใหญ่ของเด็กทั้งสี่คน
เบลก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม เอาแต่เล่นเกมแล้วไม่รู้จักหลับจักนอน
โอ๊ยปวดหัวไม่ไหวแล้ว
จ้อนก็กินแต่ขนมที่ไม่มีประโยชน์เหมือนเดิม ทำให้เกิดโรคต่างๆ ส่วนโป๊ะนั้นก็ได้เล่นกีฬาเหมือนเดิม ทำให้มีสุขภาพแข็งแรงและมีทักษะในการเล่นกีฬามากขึ้น ในขณะเดียวกัน บูมก็ได้ออกกำลังกายและเข้าฟิตเนสสม่ำเสมอ ทำให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เฮ้ย เอ็งสองคนไปทำอะไรมาช่วงปิดเทอม ร่างกายดูโทรมเชียว
เราเล่นเกมหนักไปหน่อยช่วงปิดเทอม นอนก็ไม่ค่อยได้นอน ข้าวไม่ได้กิน สุขภาพแย่มากเลย แรงก็ไม่ค่อยมีด้วย
เราก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเพราะเราทำตัวแบบนี้สินะ รู้อย่างนี้เชื่อบูมกับโป๊ตผู้เตือนเราตั้งแต่แรกดีกว่า
ช่วยพวกเราด้วย ทำยังไงให้มีสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิม
ก่อนอื่นเลย เอ็งทั้งสองคนต้องเลิกทำนิสัยแบบนี้ก่อน แล้วก็หันมาออกกำลังกาย แล้วกินอาหารที่มีประโยชน์ เข้าใจไหมเนี่ย
มาเพื่อน เรามาออกกำลังกายด้วยกัน มันยังไม่สายเกินไปหรอก เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น
ณ ช่วงปิดเทอมที่เด็กทั้งสี่คนนัดเจอกัน
โอ้ยเหนื่อยโว้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ณ ช่วงเปิดเทอม
เฮ้ยดีเพื่อน
เป็นไงบ้างล่ะเพื่อนที่ออกกำลังกายพวกเราช่วงปิดเทอม
ดีมากเลยเพื่อน ตอนนี้เราค่อยกลับมามีเรี่ยวแรงเดิมแล้ว
เราต้องขอบใจพวกนายมากๆเลยเพื่อน ที่พาพวกเรามาออกกำลังกาย และแนะนำการกินอาหารที่มีประโยชน์ แถมยังทำให้น้ำหนักเราลดลงด้วย และทำให้เราไม่เหนื่อยง่ายด้วย
ไม่เป็นไรหรอก ก็พวกเราเป็นเพื่อนกันนี่ เราก็ต้องช่วยเหลือกัน แนะนำสิ่งดีๆให้กัน จริงไหม
เป็นยังไงครับเพื่อนๆทุกคน ถ้ารู้ว่าการออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรง อย่าลืมหันมาออกกำลังกายกันนะครับ
วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ